ดูคลิปนี้คลิปเดียวสามารถเข้าเซเว่นเลือกซื้ออาหารให้ครบห้าหมู่โดยที่เรากินแล้วไม่อ้วนได้เลยจ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหญิงเบสเมาส์มอยค่ะ วันนี้เบสจะมาแชร์ของในเซเว่นที่คนลดน้ำหนักกินได้ไม่อ้วนค่ะที่สำคัญพี่เบสจัดมาให้ครบห้าหมู่เลยค่ะบอกเลยว่าดูคลิปนี้คลิปเดียวสามารถเข้าเซเว่นเลือกซื้ออาหารให้ครบห้าหมู่โดยที่เรากินแล้วไม่อ้วนได้เลยจ้าไปดูวิธีการเลือกอาหารในเซเว่นของพี่เบสกันค่ะว่าเข้าเซเว่นเรากินอะไรได้บ้างก่อนดูใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะ เรามาเริ่มที่หมู่แรกกันเลยค่ะหมู่แรกนะคะก็คือโปรตีนนั่นเอง ประโยชน์ของโปรตีนคือเขาจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกายของเราค่ะฉะนั้นโปรตีนจะมีความสำคัญมากกับคนที่ลดน้ำหนักและใครที่ออกกำลังกายอยู่โปรตีนเป็นอะไรที่สำคัญมากๆถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนจากไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อก็กินโปรตีนเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอาหารในหมวดโปรตีนในเซเว่นมีอะไรที่พี่เบสแนะนำบ้างไปดูกันเลยจ้า
อกไก่นุ่มกระเทียมพริกสด หนึ่ง ชิ้นให้โปรตีนแค่ ยี่สิบ กรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อย แคลอรี่แถมไขมันต่ำกินได้ไม่อ้วนราคาแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปแบบนี้จะเป็นอกไก่ที่คุ้มมากๆ เพราะว่าได้ถึง สอง ชิ้นเลยราคา หกสิบห้า บาท ต่อ หนึ่ง ชิ้นนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบ แคลอรี่เท่านั้นนะคะสำหรับเบสก็คือจะไม่ค่อยชอบกินอกไก่นุ่มแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะจืดสักนิดหนึ่งจะชอบเป็นอีกตัวหนึ่งมากกว่าเนาะจะเป็นตัวนี้เลยเป็นอกไก่นุ่มกระเทียมพริกไทยนะคะจำนวนแคลก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ แคลรสชาติอร่อยไก่คือนุ่มมากไม่ฝืดคอเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ นี่จะเป็นแฮมอกไก่ที่โปรตีนสูงไขมันต่ำเหมือนกันค่ะจำนวนแคลจะอยู่ที่ เก้าสิบ แคลเท่านั้น มีทั้งหมด ห้า ชิ้น ราคา สามสิบห้า บาทกินได้ไม่อ้วนค่ะ ต่อกันที่ไข่ตุ๋นกันบ้างค่ะ ไข่ตุ๋นที่เบสชอบมากที่สุดจะเป็นหมูคุโรบุตะตัวนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อหมูเขานุ่มมากๆ ตัวนี้เราสามารถเลือกกินได้เลยนะคะ กินได้ไม่อ้วนทั้งหมดเลย ราคาก็จะอยู่ที่ถ้วยละ สิบเก้า บาทนะคะ ต่อกันที่ไข่ต้มค่ะ หนึ่งฟองก็ให้โปรตีน เจ็ด กรัม จะมีทั้งแบบไข่แบบปอกเปลือกแล้วกับที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็มีขายแบบเป็นแพ็คคู่แบบนี้ด้วย แพ็คคู่ก็จะราคาถูกกว่านิดนึงนะคะ ไข่ต้มเบสจะแนะนำให้กินไข่ต้มแบบไข่ขาวอ่ะกินได้แบบเยอะๆได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไข่แดง แนะนำให้กินไม่เกินวันละสองฟองก็พอนะคะ ไปต่อกันที่นมกันบ้างนะคะ นมที่เบสชอบมากที่สุดจะเป็นนมอัลมอนด์นะคะ ตัวนี้ สี่สิบห้า แคล รสชาติอร่อยกินได้ไม่อ้วนแถมโปรตีนสูงอีกด้วยจ้า หากใครไม่ชอบดื่มนมนะคะ เบสก็แนะนำเป็นน้ำเต้าหู้แบบหวานน้อย ขวดสีฟ้าอันนี้เบสชอบกินเหมือนกัน หนึ่ง ขวดมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้น ให้โปรตีนสูง น้ำตาลน้อย และยังอร่อยได้ในราคาแค่ สิบสาม บาทเท่านั้นเองนะ ต่อไปนะคะจะเป็นโยเกิร์ตโปรตีนสูงอยู่แล้วเนาะ แต่ที่สูงที่สุดก็คือกรีกโยเกิร์ตนั่นเอง เพราะมีโปรตีนอยู่ที่ เจ็ด กรัม หนึ่ง ถ้วยนะคะ ก็ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายต้องการโปรตีนนะคะ กินกรีกโยเกิร์ตไม่อ้วนจ้า โปรตีนอีกอย่างที่เบสกินบ่อยมากๆนะคะ ก็คือถั่วและญี่ปุ่นนั่นเอง หนึ่ หนึ่งร้อย แคลราคาก็ยี่สิบบาท เป็นโปรตีนจากพืชที่กินได้ไม่อ้วนค่ะ
ต่อไปเป็นหมู่ที่สองนะคะ ก็คือในหมู่ของคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของอาหารหมวดนี้ก็คือเขาจะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายค่ะ ในส่วนของคนที่ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกาย ก็อาจจะลดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตลงได้ แต่ไม่ควรที่จะงดนะคะ หลายคนที่ลดน้ำหนักมักจะเข้าใจผิดว่าการงดคาร์โบไฮเดรตไปเลย มันจะทำให้ร่างกายเราผอม แต่จริงๆแล้วคือเรายังจำเป็นต้องกินคาร์โบไฮเดรตอยู่นะคะ เพราะคาร์โบไฮเดรตจำเป็นต่อการเผาผลาญไขมันในร่างกายค่ะ ถ้าเรางดไปเลยอาจจะทำให้ร่างกายเราระบบเผาผลาญพังได้นะ ซึ่งก็จะเกิดการ yoyo effect หรือว่าภาวะน้ำหนักตันในอนาคตได้นั่นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้พี่เบสจะพาไปเลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่ถูกต้อง การกินคาร์โบไฮเดรตควรเลือกคาร์โบไฮเดรตที่ดี และเลือกกินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในเซเว่นมีอะไรที่เรากินได้บ้าง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ มีเส้นใยอาหารสูง เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่า แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะมีแคลอรี่ที่สูงนิดนึงนะคะ แต่กินแล้วอิ่มท้องนาน ลดการกินจุกจิกได้นะคะ ข้าวกล้องหอมมะลิเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีเหมือนกันนะ เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่า เส้นใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มท้องได้นาน แถมแคลอรี่ยังต่ำกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นิดหน่อยด้วยนะ ถ้าให้แนะนำจริงๆนะคะ คือกินได้ทั้งสองแบบเลย ถ้าเกิดใครที่อายุ สามสิบ บวกๆ แนะนำให้กินเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้เลยนะคะ เขาช่วยทั้งเรื่องลดน้ำหนักและช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ช่วยเรื่องลดน้ำหนักอย่างเดียว ก็แนะนำให้กินเป็นข้าวกล้องได้เลยค่ะ อย่างพวกขนมปังเลือกเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดี เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่าพวกขนมปังขาวและมีเส้นใยอาหารที่สูงกว่า กินแล้วอิ่มท้องได้นาน ไม่อ้วนด้วยจ้า มันม่วงมันหวาน ถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีกินแล้วไม่อ้วนแถมยังอิ่มท้องนานนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สิบห้า บาทเท่านั้น เลือกเอาได้เลยว่าเราจะกินแบบไหนนะ เป็นความหวานที่ได้จากธรรมชาติดีกว่าการกินน้ำตาลสังเคราะห์นะ พวกเผือกทิพย์มันทิพย์แบบนี้เบสก็กินบ้างนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีเหมือนกัน ก็จะมีความหวานอยู่นิดนึงนะ เราก็จำกัดปริมาณการกินเอาแล้วกันเนาะ กล้วยปิ้งนะคะ จะมีทั้งแบบกลมแล้วก็แบบแบนเลย สามารถกินได้ทั้งสองแบบ แต่น้ำจิ้มที่อยู่ในกล้วยปิ้งนะคะ เบสแนะนำให้จิ้มน้อยๆ หรือไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราอยากของหวานได้เนาะ ราคาก็ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะ ข้าวโพดนะคะ เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดี มีความหวานจากธรรมชาติ กินแทนของหวานได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีแบบหั่นท่อน แบบฝัก แล้วก็แบบเมล็ดนะ เลือกกินได้ทั้งสามแบบเลยนะคะ แต่ถ้าอย่างแบบเมล็ดอะแนะนำให้ดูดีๆนะคะ ให้เลือกเป็นข้าวโพดหวานพร้อมทานนะ ไม่เอาแบบคลุกเนยนะคะ กล้วยหอมเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ดีมากๆ และใครที่ออกกำลังกายไปด้วยแนะนำให้กินกล้วยหอมก่อนออกกำลังกาย เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับร่างกายได้ดีมากๆเลยค่ะ โจ๊กข้าวโอ๊ตของ Diamond Grains จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แคลนะคะ ราคา สามสิบสอง บาท ก็สามารถกินเป็นมื้อเช้าเร่งรีบนะ เป็นข้าวโอ๊ตที่กินแล้วไม่อ้วนนะคะ แคลต่ำ เบสเห็นเขามีอยู่สองรสชาตินะคะ ก็ลองไปเลือกดูเอาเนาะ
ต่อไปหมู่ที่สามคือเกลือแร่และก็แร่ธาตุนั่นเองค่ะประโยชน์ของอาหารหมวดนี้คือเขามีในส่วนของเส้นใยอาหารสูงทำให้เวลาเราทานเข้าไปแล้วจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะและช่วยในเรื่องของการทำงานของลำไส้ของเราได้ดีอีกด้วยค่ะอาหารหมวดนี้ได้แก่พวกผักใบเขียวผักสีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีแดงสีเหลืองสีส้มสามารถกินได้หมดเลยค่ะอาหารที่แนะนำมีดังนี้เลยค่ะไปดูกันเลย
สลัดผักกล่องนี้ก็แค่ ยี่สิบห้า แคลอรี่เท่านั้นนะคะ มีใยอาหารสูงกินแล้วไม่อ้วน เราสามารถเลือกกินได้เลยว่าจะกินเป็นสลัดแบบไหน เราไม่จำเป็นต้องดูว่ามันแคลอรี่เท่าไหร่ เพราะว่ากินแล้วมันไม่อ้วนอยู่แล้ว และช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดี กินได้เลยค่ะ นี่จะเป็นธัญพืชรวมนะคะ ราคา ยี่สิบ บาท แบบนี้คือกินแล้วไม่อ้วนแถมยังได้ประโยชน์ด้วยนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นสลัดผักสามรสนะคะ มีอกไก่ไข่ต้ม หนึ่งร้อยเก้าสิบ แคล ถ้วยนี้ได้ทั้งโปรตีนแล้วก็สารอาหารจากผักเลยนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาท สลัดทูน่า ยี่สิบเก้า บาท ตัวแคลอรี่เขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แคลอรี่นะคะ ได้ทั้งโปรตีนแล้วก็สารอาหารจากผักเช่นเดียวกันนะคะ
ในหมวดนี้นะคะเบสจะรวมไปถึงพวกดีท็อกไฟเบอร์ต่างๆด้วยนะคะ เพราะดีท็อกพวกนี้เขาจะมีผักเป็นส่วนประกอบเยอะพอสมควรค่ะ ที่แนะนำเลยก็จะเป็นวีด้าไฟเบอร์มิกนะ ตัวนี้นะคะเป็นอะไรที่เบสกินบ่อยมาก เข้าเซเว่นทีไรต้องมองหาตัวนี้ก่อนตลอดเลยนะ เป็นอะไรที่กินง่ายมากๆ คือแค่เราแบบเทผงจากในซองใส่ลงในแก้วนะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ แนะนำให้ดื่มกับน้ำเย็นนะคะ มันจะอร่อยแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะคะ เขาเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติ มีวิตามินคลอโรฟิลแล้วก็ผงผักต่างๆ ผงผักรวม สิบสี่ ชนิดเลยทีเดียวนะ กินแล้วก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องนาน ช่วยดีท็อกนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวด้วยนะ และใครนะคะที่ยังมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายเบสแนะนำให้กินตัวนี้เลย เพราะว่าช่วยให้ระบบขับถ่ายเราทำงานได้ดีขึ้น ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการกินเยอะพุงป่องนะคะ แนะนำต้องมีกล่องนี้ติดบ้านไว้เลยค่ะเหมาะมากกับคนที่แบบไม่ชอบกินผักวันไหนที่เราลืมกินผักนะคะ คือตัวนี้เราสามารถทดแทนผักที่เราขาดไปในบางมื้อบางวันได้เลยเนาะ สามารถกินได้ทั้งก่อนอาหารแล้วก็ก่อนนอนเลยจ้า เป็นอะไรที่กินก่อนนอนแล้วไม่อ้วนนะจ๊ะ หนึ่งซองแค่ ยี่สิบห้า แคลอรี่เท่านั้น ราคา เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สี่ ซองนะคะ อันนี้คือแบบตุนจริงๆ กินจริงๆ มีเยอะกว่านี้อีกนะคือมีทั้งที่ซื้อแบบจากเซเว่นด้วยนะคะ กล่องเล็กนี่จะซื้อจากเซเว่น แล้วก็จะมีกล่องใหญ่ที่ซื้อจากอุ๊ยที่ซื้อจากวัตสันจากบูธที่ไหนมีไปซื้อตุนไว้แบบเยอะมาก เพราะว่าเป็นคนที่ขับถ่ายยากนะคะ ก็เลยจะมีพวกวีด้าไฟเบอร์มิกอยู่ติดบ้านไว้เสมอ วันไหนที่กินหนักกินมื้อหนักกินอะไรที่มันมีเนื้อสัตว์เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็จะกินตัวนี้เข้าไปด้วยเลยแล้วช่วยได้ดีมาก ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ท้องผูกอึแข็งอึยากมากมายนะคะ แนะนำลองเข้าเซเว่นดูแล้วก็ดูตัวนี้เป็นแบรนด์แบบนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะวีด้าไฟเบอร์มิกนะ ต่อไปนะคะ หมู่ที่สี่ก็คือวิตามินนั่นเองจ้า ประโยชน์ของวิตามินก็คือช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณเนาะ และช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ช่วยเป็นภูมิต้านทานที่แบบป้องกันโรคได้ดีด้วยนะ เบสเคยกินพวกวิตามินซีอ่ะ กินเป็นประจำทำให้เราแบบช่วงนั้นไม่เป็นหวัดเลยอะไรเงี้ย อย่างวิตามินที่เบสแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นพวกผลไม้ต่างๆ มีวิตามินเยอะมากเนาะ แนะนำให้กินเป็นผลไม้ที่มีกากใยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลน้อย อาหารที่แนะนำในเซเว่นก็จะมีประมาณนี้เลย
แอปเปิลถุงนี้ก็แค่ ยี่สิบห้า แคลนะคะ เป็นผลไม้ที่น้ำตาลน้อยเหมาะกับคนลดน้ำหนักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดงหรือแอปเปิลเขียวก็กินได้ทั้งหมดนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ส้มโอก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทานได้ไม่อ้วน ถาดนี้ก็แค่ เก้าสิบ แคลเท่านั้น ราคา ยี่สิบห้า บาท คนลดน้ำหนักควรซื้อไปทานเลยจ้า ปกติเบสจะชอบกินมะเขือเทศเชอร์รี่ด้วยนะ แต่ว่าสาขานี้ไม่มีเนาะ ขอแนะนำเป็นน้ำมะเขือเทศ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะ เลือกแบบที่โซเดียมต่ำแล้วก็น้ำตาลน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นของดอยคำ กล่องนี้แคลอรี่ก็แค่ ห้าสิบ แคลอรี่เท่านั้น ได้ประโยชน์จากมะเขือเทศแบบเต็มๆเลยนะ ตัวกล่องนี้น้ำตาลน้อยอยู่แล้ว ราคาก็ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ น้ำเสาวรสสูตรน้ำตาลน้อยนะคะ เบสจะชอบกินเสาวรสมากๆ มีวิตามินซีสูง พลังงานก็ให้แค่ หกสิบ แคลอรี่เท่านั้นนะคะ ราคา สิบห้า บาท
วิตามินที่แนะนำนะคะ เราก็กินวีด้าตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกูต้าแม็กวีด้าคอลลาเจน คิว เท็น นะคะ เขาจะมีส่วนผสมของแบบพวกที่บำรุงผิวต่างๆนะ มีคอลลาเจนเปปไทด์โมเลกุลที่แบบขนาดเล็กมากๆนะ มีโคเอนไซม์ คิว เท็น มีสารสกัดจากบกผักผลไม้ อย่างตัวนี้เวลาเบสกินนะ เบสก็จะกินกินก่อนนอนสองเม็ดซึ่งมันช่วยทำให้ผิวเราดีขึ้น ผิวเราจะรู้สึกแบบเรียบขึ้นเนียนขึ้น โอเค แล้วก็อย่างวิตามินที่กินอีกตัวคือจะเป็นพวกวิตามินซีไปเลยที่กินบ่อยๆเนาะ
คอลลาเจน คิว เท็น หนึ่งซอง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้ววิตามินซี หนึ่งกล่องมีสองซองนะ ก็ราคา ห้าสิบเก้า บาทค่ะ
หมู่ที่ห้าก็คือไขมันนั่นเอง ต้องบอกก่อนนะคะว่าไขมันไม่ใช่ว่าคนที่ลดน้ำหนักจะกินไขมันไม่ได้ แต่เราต้องเลือกกินไขมันนะคะ ไขมันยังมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราอยู่นะคะ เพราะว่าการกินไขมันบางทีอ่ะมันจะทำให้ไม่หิวบ่อย หรือการที่ขาดไขมันไปเลยบางทีร่างกายเราจะจะแบบเออผิวพรรณอาจจะแห้ง ไม่เปล่งปลั่ง แล้วก็ไม่ชุ่มชื้นนั่นเองเนาะ บางทีร่างกายเราอาจจะต้องการไขมันดีเข้ามาในร่างกายบ้างเนาะ วันนี้ก็จะพาไปกินไขมันที่เป็นไขมันดีที่อยู่ในเซเว่นนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบนี้จะเป็นอะไรที่เบสทานบ่อยมากๆ เบสชอบกินแทนขนมขบเคี้ยวเลย เขาจะมีทั้งโปรตีนแล้วก็มีไขมันดีสูงมาก พลังงานก็แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่เท่านั้น ต่อวันเบสจะกินไม่เกิน หนึ่งถุงนะคะ ราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ถั่วแอลมอนด์วันนี้มีไขมันดีสูงนะ แล้วมีโปรตีนด้วยที่กินได้ไม่อ้วนนะคะ อย่างแบบนี้นะคะก็จะเป็นแบบอบเกลือ พลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แคลอรี่นะคะ ประมาณแนะนำให้กินไม่เกินวันละ หนึ่งกำมือนะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งถุงค่ะ อย่างแซลมอนที่เป็นแหล่งไขมันดีเลยนะคะ ในเซเว่นก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะ เป็นแซลมอนย่างเกลือ ราคาก็ ยี่สิบห้า บาทกินได้ไม่อ้วนนะจ๊ะ
นอกจากอาหารห้าหมู่นี้หลายคนก็คงอยากรู้แล้วว่าแล้วพวกขนมเครื่องดื่มเรากินอะไรได้บ้างอย่างพวกขนมแล้วก็เครื่องดื่มที่เบสกินบ่อยๆในเซเว่นเลยก็จะเป็นพวกอาหารที่แบบแคลอรี่ต่ำน้ำตาลน้อยไขมันต่ำประมาณนี้นะคะส่วนใหญ่เราจะเลือกที่โซเดียมไม่สูงมากหรือวันไหนถ้าเกิดเราเผลอกินอาหารที่มีโซเดียมสูงแต่แบบแคลอรี่ต่ำเราก็แค่กินน้ำเข้าไปเยอะๆเพื่อร่างกายเราจะได้ไม่ต้องบวมโซเดียมด้วยเนาะอาหารที่แนะนำนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยจ้าก
าโนล่าเป็นขนมแบบธัญพืชกินแล้วอิ่มท้องนานแล้วก็ไม่อ้วนเนาะเบสจะชอบกินเป็นรสช็อกโกแลตนะคะราคาก็ยี่สิบแปดบาทนะคะนี่จะเป็นธัญพืชอัดแท่งนะคะพลังงานอยู่ที่แปดสิบแคลนะเบสจะกินแทนขนมไปเลยนะชอบกินรสช็อกโกแลตทำให้แบบอิ่มท้องได้นานด้วยนะคะราคาก็สิบบาทเท่านั้นทาโร่อบกรอบแบบนี้นะคะหนึ่งซองหกสิบแคลเท่านั้นแต่ตัวนี้โซเดียมจะสูงหน่อยนะเบสก็จะกินไม่เกินวันละหนึ่งซองก็จะกินสลับรสชาติกันไปใครชอบรสชาติไหนก็เลือกได้เลยแบบอบมันจะไม่อ้วนอยู่แล้วเนาะสาหร่ายนะให้กินเป็นพวกสาหร่ายอบกรอบนะแคลอรี่เขาจะต่ำไม่เกินร้อยแคลเนาะแต่ก็ควรที่จะกินให้พอดีนะคะเพราะว่าโซเดียมมันจะสูงนิดนึง สาหร่ายอบกรอบนะคะแบบนี้คือกินได้ไม่อ้วนยี่สิบห้าแคลเท่านั้นนะคะ เต้าหู้เส้นอบกรอบหนึ่งร้อยยี่สิบแคลนะตัวนี้ได้ทั้งโปรตีนแล้วก็ไม่อ้วนเลยกินได้นะคะแต่ว่าอย่าลืมระวังเรื่องโซเดียมกันด้วยค่ะหมูแผ่นอบกรอบเป็นอะไรที่เบสชอบกินมากๆนะคะพลังงานก็หกสิบแคลเท่านั้นมันอร่อยมันเคี้ยวง่ายกินแทนขนมกรุบกรอบได้เลยนะหนึ่งถุงยี่สิบบาทนะคะแคปหมึกเก้าสิบแคลนะคะตัวนี้ก็ราคายี่สิบห้าบาทเป็นอะไรที่แคลต่ำไม่มีน้ำตาลกินได้ไม่อ้วนจ้าเจลเล่คอลลาเจนนะแค่สามสิบห้าแคลกินแทนน้ำหวานในบางครั้งที่เราอยากกินน้ำหวานมันแคลต่ำน้ำตาลน้อยไม่มีไขมันและอีกรสชาติที่เบสชอบก็คือเจลเล่ลิ้นจี่ตัวนี้แคลหกสิบแคลแต่ว่าอร่อยเหมือนกันแคลต่ำน้ำตาลน้อยไม่มีไขมันจ้า
ติ๊งกลับมาแล้วค่ะจะสังเกตว่าเบสก็ไม่ได้คลีนจ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะเข้าเซเว่นก็กินได้ในหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องกินอกไก่ไข่ต้มอย่างเดียวจริงๆแล้วขอแค่ทุกคนนะมีความตั้งใจที่จะลดน้ำหนักแบบจริงจังนะการหุ่นดีสุขภาพดีและผิวพรรณที่ดีตามมาได้อย่างแน่นอนในเรื่องของการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากขอแค่ทุกคนมีความตั้งใจนะคะคือเบสไม่ได้บอกว่ามันง่ายเลยทีเดียวเพราะว่าเบสก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วซึ่งมันก็ยากแหละแต่ว่าถ้าเราตั้งใจมันไม่มีอะไรเกินความตั้งใจของเราไปได้เนาะไม่จำเป็นต้องอยากหุ่นสวยเหมือนใครเขานะคะเราแค่หุ่นสวยหุ่นดีสุขภาพดีในแบบที่เราเป็นก็พอค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะคลิปนี้เบสไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ